สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี นะคะสำหรับวันนี้นะคะมาเจอกับครูน้ำนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ สำหรับวันนี้น้ำนะคะจะให้นักเรียนนะคะได้ศึกษาหรือว่าเรียนรู้นะคะเรื่อง การเขียนผังงานเพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรมสำหรับเรื่องนี้นะคะ นักเรียนชั้นม.1 นะคะ ได้เรียนไปบ้างแล้วเนาะในชั่วโมงเรียนที่โรงเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูน้ำก็จะมาทบทวนความรู้แล้วก็ให้ใบงานนักเรียนนะคะ เพื่อไปศึกษา ก็ไปลองคิดลองทำนะคะ อีกครั้งเนาะจะได้ไม่ลืมเปิดเทอมมาเจอกันนะคะ เราจะได้ยังมีความรู้ติดนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ สัญลักษณ์ของการเขียนผังงานนะคะ คือจะเป็นการนำสัญลักษณ์มาใช้แทนลำดับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมสัญลักษณ์มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะสัญลักษณ์ คืออะไรจำได้ไหมคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ เริ่มต้นและสิ้นสุดการทำงาน เป็นกระบวนการ รับข้อมูล ค่ะ ใจ เชื่อมต่อ บอกทิศทางนั่นเองค่ะก็คือลูกศรก็คือจะเชื่อมโยงสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์เข้าหากัน ต่อไปเราไปดูเลยว่าการเขียนโปรแกรมหรือว่าการเขียนผังงานมีกี่ประเภทกัน ลำดับแรกนะคะ การเขียนผังงานจะเป็นการเขียนผังงานแบบลำดับการเขียนผังงานจะมีทั้งหมด3แบบด้วยกันเดี๋ยวเรามาเรียนรู้รูปแบบแรกกันนะคะ แบบลำดับนะคะจะมีลักษณะเรียงต่อเนื่องกันเป็นเส้นตรง เริ่มแรกก็จะเป็นมีจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ลูกศรลงมา ก็จะเป็นกระบวนการ กระบวนการก็คือเป็นการที่เราป้อนข้อมูลเข้าไปนั่นเองนะคะจะมีกี่กระบวนการก็ตาม กระบวนการที่1กระบวนการที่2กระบวนการที่3มันก็จะเป็นเส้นตรงลงมาเลยจนถึงขั้นตอน กระบวนการสิ้นสุดกระบวนการนั่นเองค่ะขั้นตอนแบบลำดับให้เรียนสังเกตง่ายๆเลย ลูกศรจะชี้ลงมาตรงอย่างเดียว จะไม่มีการทำย้อนกลับนะคะ ต่อมา เขียนผังงานแบบ การเขียนผังงานแบบทางเลือกนะคะ ก็คือจะมีการตัดสินใจจะมี2ทิศทางเสมอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า2ทิศทางเป็นยังไง เริ่มแรกนะคะ ต้องมีสัญลักษณ์เริ่มต้น เริ่มต้น ไข จะมี2ทางเลือกให้เราเลือกนะคะก็คือถ้าใช่อย่างหนึ่งเราก็ต้องเลือกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่แล้วก็ควรเลือกอีกแบบหนึ่งนั่นเอง เชื่อมต่อแล้วก็สิ้นสุดนั่นเอง การ เขียนผังงานแบบทำซ้ำผลลัพธ์ที่ได้จากการทำซ้ำแต่ละครั้งนะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนั่นเอง หรือว่าจะมีการเขียนผังงานแบบไหน เริ่มแรกก็คือจะมีการเริ่มต้น จุดเชื่อมต่อ แล้วก็สิ้นสุด ไม่ใช่ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ไปทบทวนกระบวนการแล้วเราก็มาดูตรงเงื่อนไขว่า หรือยังถ้าใช่ก็คือสิ้นสุดถ้าไม่ใช่ก็จะวนกลับไปทำซ้ำอย่างเงี้ยค่ะจนกว่าจะใช่ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าใบงาน เป็นยังไง ใบงานหรือว่ากิจกรรมที่ครูน้ำให้นักเรียนม.1 ไปคะจะมีอยู่2กิจกรรมด้วยกัน คำชี้แจงคือให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้เรียงลำดับข้อความให้ถูกต้อง ครูน้ำก็จะมีข้อความตรงนี้ให้มานะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อความแต่ว่ายังเรียงมาไม่ถูกนะคะลำดับที่1ถึงลำดับที่10ตรงนี้ยังเรียงไม่ถูกตรงนี้ก็คือจะเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา ก่อนมาโรงเรียนเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เริ่มแรกแล้วก็มาตอบเลยว่ากิจกรรมที่1รูปแบบโครงสร้างคือจุดๆจำได้ไหมคะว่าการเขียนโปรแกรมหรือการเขียนผังงานแบบที่ลูกศรชี้ตรงลงมาอย่างเดียวเนี่ย เป็นแบบไหนเอ่ย ตัวนี้เป็นผังงาน นั่นเองค่ะ เราก็มาดูเลยว่าเริ่มแรกเนี่ยเราต้องทำอะไร คุณน้ำใส่ตัวเลขให้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวเลขก่อนเลยเริ่มแรกคือจะเป็นเริ่มต้นนะคะจะเป็นหมายเลข1เริ่มต้นเราทำอะไรคะ ตื่นนอน ตื่นนอนเป็น2ตื่นนอนเสร็จทำอะไรคะตื่นนอนเสร็จแปรงฟันเป็นลำดับที่3อาบน้ำ4เช็ดตัว5แต่งตัวเป็นลำดับที่6ค่ะ ทานอาหารเช้าเป็นลำดับที่7เดินทางไปโรงเรียนเป็นลำดับที่8ถึงโรงเรียนเป็นลำดับที่9และสุดท้ายนะคะลำดับที่10ก็คือจบกระบวนการทำงานนั่นเองค่ะ เมื่อเราเรียงลำดับถูกต้องแล้วนะคะก็ให้นักเรียนนะคะนำข้อมูลตัวนี้มาใส่ในผังงานนั่นเองค่ะลำดับที่1เป็น ตื่นนอน แปรงฟัน ทานอาหารเช้า ไปโรงเรียน นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งครูน้ำทำให้ดูแล้วนะคะ ส่วน นี้ครูน้ำฝากให้นักเรียนลองไปฝึกคิดฝึกทำฝึกแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ แล้วอย่าลืมทำกิจกรรมที่1ตามที่ครูน้ำยกตัวอย่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ